แชร์ 5 สูตรดีท็อกเจลลี่ไฟเบอร์ลดพุงลดบวมแถมผิวใสครับ สูตรแรกเจลลี่ไฟเบอร์ชงกับน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าใช้ปริมาณ 100 มิลลิลิตร เทเจลลี่ไฟเบอร์ 1 ซองครับ สูตรนี้เขาจะช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นบำรุงผิวแถมลดบวมน้ำให้ด้วยครับ ผสมน้ำเปล่าคุณว่ารสชาติเขาเข้มข้นมากๆครับ กลิ่นเขาจะหอม mix berry รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยวเหมือนได้กินน้ำผลไม้ปั่นแบบสดๆเลยครับ สูตรที่ 2 นมเปรี้ยว 100 มิลลิลิตรครับ เจลลี่ไฟเบอร์ 1 ซอง และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 1 ช้อนชาครับ สูตรนี้เขาจะช่วยให้ขับถ่ายคล่องเร่งเผาผลาญไขมันคุมหิวจุกจิกลดน้ำหนักลดพุงได้ด้วยครับ แก้วนี้รสชาติเข้มข้นกว่าเดิมมากๆเลยครับ แล้วก็มีหอมกลิ่นนมเปรี้ยวกับกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเพิ่มขึ้นมาด้วย สูตรที่ 3 ใส่นมพิทาเก้นชาหมักคอมบูชา 100 มิลลิลิตร และผสมเจลลี่ไฟเบอร์ 1 ซองครับ สูตรนี้ช่วยดีท็อกซ์สารพิษตกค้าง ปรับสมดุลลำไส้ และช่วยให้ขับถ่ายคล่อง หอมกลิ่นชาหมักคอมบูชาและกลิ่น mix berry รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆทำให้กินง่ายมากๆครับ สูตรที่ 4 ใส่น้ำมะเขือเทศดอยคำ 100 มิลลิลิตร ผสมเจลลี่ไฟเบอร์ 1 ซอง สูตรนี้ช่วยเสริมกากใยอาหาร ช่วยดีท็อกซ์ของเสียในลำไส้ ขับถ่ายคล่องแถมบำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใสชุ่มชื้นและมีสุขภาพดีขึ้น หอมกลิ่นน้ำมะเขือเทศกับกลิ่น mix berry รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆและมีความเข้มข้นมากๆ สูตรที่ 5 เม็ดแมงลักกับน้ำเปล่าประมาณ 100 มิลลิลิตร ใส่เจลลี่ไฟเบอร์ 1 ซองครับ และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 1 ช้อนชาครับ สูตรนี้จะช่วยควบคุมน้ำหนักลดการดูดซึมน้ำตาลทำให้เผาผลาญก่อนนอนและช่วยกระตุ้นการขับถ่ายในตอนเช้า หอมกลิ่น mix berry และกลิ่นน้ำมันมะพร้าวอ่อนๆ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ และ 5 สูตรนี้โค้กใช้เจลลี่ไฟเบอร์ของ The Charming Garden นะครับ 1 กล่องมี 5 ซอง รสชาติอร่อยและดื่มง่าย ช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีจริงๆครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าในคลิปนี้ได้เลยครับ